สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเครื่องทำน้ำอุ่น Panasonic นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น DH-4ND1 นะครับ ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่พฤศจิกายน 2560 นะครับ ตอนนี้เดือนสิงหาคม 2568 ก็เกือบ 8 ปีแล้วนะครับ ใช้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับสายยางสายที่เชื่อมต่อกับตัวฝักบัวครับ มันได้หลุดขาดออกนะครับ ซึ่งตัวนี้อะไหล่มันจะอยู่ที่ 460 บาทนะครับ คือใช้มานานนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่วงบางช่วงที่ชอบปล่อยให้มันไว้อย่างนี้ครับ เราปล่อยสายมันห้อยไว้นะครับ มันก็อาจจะทำให้มันดึงขาดได้ หรืออาจจะเป็นเพราะอายุมันนะครับ คราวนี้ใช้สายทั่วไปเปลี่ยนได้ไหมครับ ถ้าเป็นคำถามนี้นะฮะ คือเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายเนี้ยนะครับ มันจะยาวที่ 1.3 เมตรนะครับ สายทั่วไปจะไม่มีขนาดนี้ ก็เลยต้องสั่งสายสำรองมานะครับ ซึ่งสีของสายยางมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นออกสีทองทองนะครับ สายยางข้างนอกก็จะเป็นสีทองนะฮะ แต่ตัวที่สั่งมาใหม่นะครับ มันเป็นรุ่นของสีเงินนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสายดู โอเคนะครับ ใช้มา 8 ปีนะฮะ ยังไม่มีปัญหาอะไร ก็อะไหล่ตัวแรกที่เปลี่ยนก็จะเป็นสายยางตัวนี้นะครับ